นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ สำหรับคนที่ใช้รถหลายๆท่าน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมต้องตั้งศูนย์ล้อ มีความสำคัญขนาดไหน แล้วเคยสงสัยไหมครับว่ารถยี่ห้อเดียวกัน รุ่นเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่ทำไมความรู้สึกในการขับขี่ หรือที่เรียกว่า handling ไม่เหมือนกัน เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าการตั้งศูนย์ล้อคืออะไร แล้วตั้งศูนย์ล้อไปทำไม เพื่อให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าเราจะขับสนุกหรือไม่สนุก handling ดีไม่ดี ศูนย์ล้อก็มีส่วนสำคัญเช่นกัน เรามาเริ่มเท้าความกันตั้งแต่เริ่มแรก ตั้งแต่การประกอบรถเลยดีกว่า ซึ่งรถยนต์แต่ละคันจะถูกประกอบชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนเข้าไปตั้งแต่บอดี้ เครื่องยนต์ชิ้นส่วนภายใน ชิ้นส่วนช่วงล่าง และอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆมากมาย ด้วยกรรมวิธีเครื่องจักรบ้าง ใช้แรงงานบ้างตามความเหมาะสม ซึ่งชิ้นส่วนแต่ละชิ้นถูกประกอบเข้าด้วยกัน โดยชิ้นส่วนของช่วงล่างก็เช่นกัน ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นถูกประกอบเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเหล็กพวงมาลัย ปีกนกบนล่าง อาร์มต่างๆ โช้คหน้าหลัง รวมไปถึงยางและล้ออีกด้วย โดยหลังจากการประกอบชิ้นส่วนพวกนี้เข้าด้วยกันแล้ว ก่อนที่รถจะออกสู่มือผู้ใช้ ทางโรงงานก็จะทำการตั้งศูนย์มาให้ระดับหนึ่งตามที่ค่าโรงงานกำหนด เพราะฉะนั้นรถใหม่ป้ายแดงที่ออกจากศูนย์ทุกคัน จะถูกตั้งศูนย์มาให้ในระดับหนึ่ง แต่การตั้งศูนย์แบบนี้อาจจะไม่ละเอียดเท่าที่ควร เนื่องจากวันหนึ่งต้องทำเป็นร้อยๆคัน เพื่อที่จะให้รถออกมาทันความต้องการของผู้ใช้งาน ดังนั้นรถที่ออกจากศูนย์ คุณเคยสังเกตด้วยตัวเองไหม หรือลองถามเพื่อนๆไหมว่าทำไมถึงรู้สึกการขับขี่ที่แตกต่างกันออกไป รถแต่ละคันแฮนดิ้งก็จะแตกต่างกันออกไป ทั้งๆที่รถออกมาจากศูนย์เหมือนกัน ซึ่งจะส่งผลต่อการขับขี่โดยตรง อาทิเช่น ขณะที่ปล่อยพวงมาลัย บางคันอาจจะมีอาการรถกินเลนซ้าย บางคันอาจจะมีการกินเลนขวา หรือบางคันเวลาจับพวงมาลัยแล้ว รู้สึกว่าพวงมาลัยหนักๆ เวลาจับพวงมาลัยอาจจะต้องออกแรงจับมือใดมือหนึ่งมากกว่า ทำให้รู้สึกเมื่อย ทำให้รู้สึกว่าช่วงล่างไม่ค่อยสมบูรณ์นั่นเอง ดังนั้นเวลารถออกจากศูนย์ สิ่งแรกที่เราควรจะทำคือการตั้งศูนย์ล้อก่อนเลย เพื่อให้การขับขี่ของเรารู้สึกสบายมากยิ่งขึ้น ขับสนุกมากขึ้น เวลาที่เราขับรถเข้าไปตั้งศูนย์ ทางร้านก็จะจัดการปรับตั้งศูนย์ล้อให้กับรถของเรา โดยหมุนล้อสามารถปรับค่าได้แก้ไขได้คือมุม caster มุม camber และมุม toe ซึ่งแต่ละมุมก็จะมีคุณสมบัติที่ต่างกันออกไป การตั้งค่าจะแตกต่างกันออกไป ซึ่งการปรับค่ามุมต่างๆของรถนั้น จะต้องสัมพันธ์กัน และหลังจากที่ตั้งศูนย์ล้อจะทำให้เรารู้สึกขับสนุกขึ้น แฮนดิ้งดีขึ้นนั่นเอง